โรงอาหารในอาคารพิบูลวิชญ์มีอะไรไปดูกันเลย
งุยงุยหิวมีอะไรกินบ้างอะ
นี่เลยครับ ร้านอาหารมีให้เลือกอยู่มากมาย
พวกเราขอแนะนำราดหน้าชามโต ชามละแค่ สามสิบ เอง ต่อไปข้าวราดแกงครัวคุณแม่ เริ่มต้น สามสิบ บาท ได้เยอะจุใจมาก สำหรับคนที่ไม่อยากทานข้าว ก็ยังมีร้านลูกชิ้นปิ้งให้ทานเล่น น้ำจิ้มแซ่บเวอร์ และนี่เลยค่ะ ชาเขียวที่จริงใจ ถ้าใครมีใจก็ตามมาเลยค่ะ พอเราซื้ออาหารเสร็จ ในโรงอาหารก็จะมีโต๊ะไว้นั่งทานอาหารเยอะแยะเลยค่ะ โต๊ะกว้าง นั่งกับเพื่อนได้เยอะ อาหารอร่อยพัดลมเย็นเย็นๆฟินเวอร์ พอทานเสร็จแล้วอย่าลืมเทเศษอาหารและวางจานชามให้เรียบร้อยด้วยนะคะ กินข้าวก็ต้องตบด้วยของหวานนี่เลยไอศครีมสวีตี้อร่อยมาก นอกจากร้านอาหารก็ยังมีร้าน gift shop และเครื่องเขียนให้เลือกซื้ออีกด้วย กินฟินช็อปครบจบที่โรงอาหารพิบูลวิชญ์อย่าลืมมากันเยอะนะคะ บ๊ายบาย